ลองได้ลองช่วยกันเด้อ มีเพียงความฝันและพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง มีความจนคอยบีบคั้นเร่ง รถมอเตอร์ใจแล่นไป ข้างหน้า บางมื้อก็ยิ้มบางมื้อก็อยู่กับหยดน้ำตา อดทนเอาเด้ออีหล่าเสียงยายเว้ามาเพราะใคร พอ ความเหนื่อยของแม่ความล้าของพ่อเปรียบเหมือนของข้า เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือเจ้าประแดกตอนเก่า ให้ได้กินซ้ำแรงแรงใจ หากก่อนได้พ่อ รักก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ บ่ความสำเร็จ ยังฮอดมื้อนั้นของหลานเด้อยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใด ยามเหนื่อยก็จงออกใจ แนวสาวบ้านนอก เพียงพอ ยังเหนื่อยบ่ได้ ถ้าคนของใจยังบ่หาจน สิเอาเสียงเพลงพาบุกพาวนเอาความอดทนดนไปคนเดียว กันเหนื่อยอยู่นะ ก็ท้ออยู่ดอกแต่ไผบ่มี เฮ็ดนาแฮงเมื่อยกว่านี้ฟังคำของพี่ยามใจแอบท้อ ความเหนื่อยของแม่ความล้าของพ่อเปรียบเหมือน เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือจะประแดกต้นเก่า ให้ได้กินซ้ำแรงแรงใจ หากก่อนได้พ่อรอก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ บ่ความสำเร็จ ยังฮอดมื้อนั้นของหลานได้ยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังได อย่าเอาเหนื่อยก็จงพอใจ หลับปานบอก คอยทาก่อนได้พอ รอก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่เบิ่งความสำเร็จ อย่าหอดมือนั้นของหลานเด้อยา ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังได อย่าเอาเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ แนวสาวบ้านนอก คำว่าท้อ บ่มี ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็รางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะคะ นะคะน้องแอมกราบขอขอบพระคุณนะคะ พระอาจารย์เชษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่อมรัญญาแล้วก็น้องวีต้านะคะน้องหมอลำหน่อยของเฮานะคะคนบ้านเฮาค่ะคนบ้านเดียวกันนะคะ ที่มาซอยทำบุญน้ำกันในมือนี้นะคะ มาซอยทำบุญถวายเสียงนะคะ แจกความสนุกให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่น้องแอมภูมิใจมากๆเลยนะคะ น้องแอมดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นบุคคลอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญของเฮาก็คือแก่งคันสูงค่ะ น้องแอมก็ดีใจมากๆกับผลตอบรับของเพลงคำสัญญาที่ชนุมานของน้องแอมนะคะ ซึ่งก็มีการได้บอกวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรมของบ้านเฮาลงไปนำนะคะ จึงทำให้คนรู้จัก อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ผลงานที่น้องแอมภาคภูมิใจในตัวเจ้าของมากค่ะและค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะที่สนับสนุนส่งกำลังใจให้น้องแอมจนน้องแอมประสบผลสำเร็จค่ะในหน้าที่การงานนะคะและก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่มื้อนี้ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคันสูงกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะก็เห็นหลายคนอยู่ค่ะ คุณแม่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะประเภทมาเต้นน้ำกันเด้อค่ะเด้อสิบอกว่าอันจับไม่แล้วก็เว้าภาษาส่วยบ่ค่อยได้ปานใดเนาะค่ะเนาะ